พลิกโลกเข้าร้านมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับในส่วนตัวคลิปนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับพลิกโลกเข้าร้านมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก่อนอื่นนะฮะฝากคุณลูกค้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้หรือว่าคลิปวิดีโอรีวิวนะฮะที่คุณลูกค้าท่านอื่นเขารับรถจากทางร้านเรานะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไปเลื่อนรับชมได้กันในช่อง YouTube นะฮะหรือว่า channel ของรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ฝากกดติดตามด้วยนะครับและอ่านก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะฮะมาดูตัวรถกันดีกว่าครับในช่วงของส่งท้ายสิ้นปีแบบนี้นะครับพลิกโลกเข้าร้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหรือว่าตัว Isuzu D-Max นะครับ 3.0 V-Cross นะฮะปี 2020 นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นรถป้ายแดงนะครับไมล์50 โลลูกค้าครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะฮะคันนี้จริงๆเนี่ยรถเพิ่งเข้ามาเมื่อตอนเช้าหน่อยๆนะครับวันนี้เนี่ยวันเป็นวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับคราวนี้เนี่ยมันก็เข้าในช่วงของกลางเดือนธันวาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับ 2563 นี้นะครับเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากออกรถใช้งานสักคันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวพลิกโลกคันนี้ก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นรุ่นไหนๆก็แล้วแต่นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนครับแล้วก็ได้รับเงินกลับบ้านด้วยอีก 5,000 บาทตรงนี้เราก็จะมอบเป็นเงินสดให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะเรามาดูรายละเอียดคันนี้กันแบบคร่าวๆนิดนึงนะครับอันนี้เนี่ยเรารีบไปหน่อยหรือว่าใจร้อนไปหน่อยอยากอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมกันเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยผมเชื่อนะครับน่าจะสนใจตัวนี้กันเยอะที่ออกมาเป็นมือสองนะครับจริงๆเนี่ยเราก็สามารถพูดได้นะฮะว่ารถคันนี้เป็นมือสองนะครับแต่ว่าจากดูโดยรวมและอ่านดูตัวรถแบบคร่าวๆเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่เอามาทำรีวิวตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นรถป้ายแดงจริงๆนะครับรถสวยเดิมโรงงานไมล์50 โลนะฮะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะสำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ 3.0 ตัว M V-Cross นะครับจริงๆอ่ะรุ่นย่อยของเขาเนี่ยมันจะแตกออกมาเยอะนะครับ ZP ตัว Z ตัว M นะครับ M นี่คือท็อปสุดแต่ถ้าเกิดจะเอาเป็นแบบในส่วนตัวเรื่องสีสันเนี่ยสีขาวมุกมันจะแพงสุดนะครับอันนี้เนี่ยออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 1,100,000 มีทอนแล้วกันนะฮะอันนี้อ่านก็จำราคาหลักๆของมันไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา 1,100,000 เนี่ยมีทอนแน่นอนนะครับไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับ LED นะครับสวยมากนะฮะแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวโฉมนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยน่าจะชอบกันดีใครที่ยิ่งเป็นสาวกของตัว Isuzu เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีให้ด้วยกันถึง4จุดนะฮะแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยมีการออกแบบใหม่นะครับตรงนี้สวยนะฮะส่วนตัวรถเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับจริงๆถ้าเกิด ส่วนของตัวที่สีที่แพงที่สุดสำหรับตัวโฉมนี้นะครับก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับอันนั้นเนี่ยจะน่าจะแพงที่สุดนะครับสีน้ำเงินสีนี้ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยดูสวยงามด้วยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตัวที่หน้า Stealth หรือว่าตัว Stealth ออกมาเนี่ยก็ถือว่าสีน้ำเงินได้รับความนิยมเยอะนะครับจริงๆตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอะไหล่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถใส่กับตัวโฉมก่อนหน้านี้ได้นะครับ ในเรื่องของตัวพวกใช้ชงแชสซีอะไรอย่างนี้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันจะได้รับกับส่วนของตัวแรงบิดที่สูงขึ้นได้นะฮะส่วนตัวด้านข้างนะครับก็จะมีตัวคิ้วซุ้มล้อมาให้นะครับล้อแม็กอัลลอยนี่โอ้โห เป็นขอบ 18 นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดตัวโฉมนี้นะฮะได้ล้อ MU-X ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรอันนี้อ่านเอามาทำรีวิวแบบ คร่าวๆให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเอาแบบเต็มๆอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยเราได้ทำโฆษณาหรือว่ากระจายข่าวสารให้คุณลูกค้าที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับหรือว่าหน้าเพจของปฏิพัทธ์ ออโต้ได้รับชมกันแบบคร่าวๆเล็กน้อยนะครับส่วนของตัวกระจกมองข้างนะฮะมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับตรงนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะเป็นแบบ LED นะครับตัวสัญลักษณ์ V-Cross นะฮะมือเปิดทั้ง4บานนะครับเป็นสีออกเทานะฮะออกเทาดำนะครับแล้วก็มีตัว Smart Entry นะครับหรือว่าไม่ต้องใช้กุญแจขันและบันไดข้างมีให้ครับราวหลังคามีให้ครบนะฮะแล้วก็ตัว กระบะด้านท้ายเนี่ยนะครับก็ได้มีการตกแต่งของตัว V-Cross เช่นเดียวกันนะครับสีน้ำเงินมันจะตัดกับตัวสีเทาดำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันจะไม่ได้ออกเป็นแบบเทาจ๋าอะไรแบบนี้หรือว่าดำจ๋าเลยนะครับมันจะออกเป็นแบบเทาดำหน่อยอันนี้เราถ่ายตรงกลางแดดเลยนะครับคุณลูกค้าได้เห็นในส่วนของตัวสภาพที่แบบชัดเจนนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะฮะตัวโฉมนี้นะครับมีนี่มาให้แล้ว diff lock นะครับมี diff lock มาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวฝาท้ายนี่นะครับตัวมือเปิดก็จะเป็นสีเทาดำนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้นะฮะกันชนท้ายนี่จะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังให้4จุดนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบตัวโคมไฟท้ายนี่โอ้โหไฟท้ายนี่สวย นะฮะไม่ต้องพูดเยอะอะไรเลยนะครับ คือแบบมันเป็นรถป้ายแดงจริงๆนะฮะยิ่งถ้าเกิดคุณลูกค้าได้ดูในส่วนตัวภายในเนี่ยโหรับรองว่าว้าวนะครับ จริงๆตัวโฉมนี้เนี่ยหลายๆอย่างถ้าเกิดเป็นความคิดส่วนตัวของอันเองนะครับมันจะเหมือน คล้ายๆกึ่งมาสด้า คล้ายๆกึ่งมาสด้าเลยนะครับเหมือนเป็นการผสมระหว่างกับ อีซูซุทำร่วมกับตัวมาสด้าอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าภายในเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่หรูหรามากนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวด้านนอกตัวรถเราเอาแบบสั้นๆนะฮะและเดี๋ยวเราค่อยมาเต็มๆกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับวันนี้อันอยากทำให้คุณลูกค้าได้เห็นถึงส่วนของตัวรถเข้าใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำให้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทำเป็นแบบคร่าวๆก่อนอยากให้คุณลูกค้าอัปเดตรถใหม่ๆเดี๋ยว ล้างทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับมาดูภายในกันครับดูในส่วนของตัวภายในกันสักนิดนึงนะครับสับภายในนี่ก็จะคุมในโทนของสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยดูหรูพรีเมียมนะครับบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ย นี่ภายในแม่งรถเก๋งหรือเปล่านะฮะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยจริงๆตัวพลิกโลกเนี่ยนะฮะเราอาจจะดูในเรื่องของตัวโฆษณาหรือว่าตามช่อง Channel YouTube ต่างๆที่เขาทำรีวิวนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เท่ากับตัวที่เราจะได้สัมผัสเองอยู่แล้วนะครับอันนี้บอกเลยว่าออปชันหลายอย่างเนี่ยถือว่าโอเคมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว Cruise Control เครื่องเล่นนะครับหรือว่าแอปพลิเคชันอะไรต่างๆแบบนี้ครบนะฮะกุญแจนี่ก็เป็นแบบกุญแจตัวเป็นรีโมทนะครับพวกระบบการขโมยอะไรนี้ immobilizer อะไรนี้ก็จะมีให้ครบนะฮะแค่กุญแจนี่ก็สวยแล้วนะฮะทรงสปอร์ตเลยแหละนะครับ ส่วนตัว Airbag นี่ก็มีให้ครบทุกจุดนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องเล่นนะครับเป็นจอ DVD นะครับตรงนี้ก็มี Navigator ให้นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตรงนี้น่าจะรองรับเกี่ยวกับตัว Apple CarPlay ได้นะครับตรงนี้เนี่ยสวยเลยนะฮะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวพวกแบบ touch screen อะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับก็คือรถป้ายแดงเลยนะฮะเดี๋ยวอาจจะให้กล้อง insert นะครับเก็บรายละเอียดแบบคร่าวๆให้คุณลูกค้าได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะส่วนตัวแอร์นะครับจะเป็นแบบปรับออโต้มีตัวจอ LCD มาให้นะครับตรงนี้จะปรับได้ซ้ายขวาแบบอิสระเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างนี่ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะปุ่มขับ2ขับ4นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะฮะ 3.0 V-Cross ตัว M นะครับส่วนหัวเกียร์นี่สวยมากนะครับอันนี้ยอมรับเลยนะฮะพอมาเห็นของจริงด้วยตาตัวเองเนี่ย มันให้อารมณ์เหมือนเราอยู่หรือว่าเรานั่งในรถเก๋งนี่แหละนะครับแล้วก็มีตัว diff lock ไฟฟ้ามาให้แล้วนะฮะส่วนของตัวพวงมาลัยนี่นะครับตรงนี้สวยนะฮะถ้าเกิดใครออกตัว 3,000 แล้วถ้าเกิดเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับผมมองว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกใช้แบบนี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็เราตกแต่งแค่ในส่วนของตัวภายนอกอย่างเดียวไปนะครับส่วนของตัวเลขไมล์นะครับคันนี้ไมล์51กิโลจริงๆมัน50กิโลแหละครับแต่ว่าน้องไปลองขับมาเพิ่มมาโลนึงนะครับก็ถือว่าขับเล่นๆอะไรกันแบบนี้เพราะว่าเจ้านายเขาได้ลองด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยสอบถามหรือว่าถามหาเข้ามาเยอะแล้วนะครับไฟหน้าออโต้ครับแน่นอนนะฮะที่ปัดน้ำฝนออโต้ครับแล้วก็เป็นตัวEngine Start แล้วเรียบร้อยนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่น Cruise Control ตัวเรือนไมล์นะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวจอแบบ3มิตินะครับอันนี้สวยมากเลยนะฮะหลายๆอย่างเราไม่มีการติเตียงหรือว่าแจงอะไรเลยถือว่าตัวรถคันนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีทั้งในเรื่องของตัวการใช้งานออปชันต่างๆคือมันเป็นตัวขับ4นะครับมันแน่นอนอยู่แล้วใช้ได้ทั้ง on-road และก็ออฟโรดนะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยสามารถปรับได้ 3ระดับนะครับ ไฟหน้าปรับได้ 3 ระดับ มีตัว Start Stop มาให้นะฮะ Auto Start Stop นะครับ แล้วก็พวกแบบระบบTRC VSC พวกแบบระบบการล้อหมุนฟรีอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีมาให้กระจกปรับไฟฟ้าครับ แต่ว่า ออโต้แค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียว central lock มีให้ครับ แล้วก็ส่วนของมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะฮะตัวมือจับนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยตัวกระจกที่แต่งหน้าเนี่ยอันนี้เขามีการเปลี่ยนแล้วนะฮะก็คือมีไฟส่องมาให้แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ ถือว่าโอเคนะฮะแล้วก็เกิดใครที่ไม่เคยเล่นตัวขับ 4 มาเลยนะครับอันนี้เขาก็จะมีการบอกนะฮะว่าควรขับ2H ควรใช้งานแบบไหน 4H ใช้งานแบบไหน 4L ใช้งานแบบไหนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีตัว เปิดปิดนะฮะอันนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์รอบคันอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัว diff lock นะฮะแล้วก็มีที่วางแก้วให้2ใบนะครับเบาะคนขับเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แล้วก็อีกอย่างที่อ่านชอบก็คือในส่วนตัวเบาะนะครับเบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยมันจะกระชับกับสรีระได้เลยนะฮะเบาะใหญ่นะครับ พื้นที่ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ในส่วนตัวคอนโซลหน้า แต่ว่าถ้าเกิดเรามองในส่วนตัวด้านหลังเนี่ยน่า จะแคบกว่าของรีโวหน่อยนึง แต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาในอะไรในเรื่องของการใช้งานเลยนะครับ ตัวเบาะสวยภายในดีนะฮะทุกๆอย่างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่พักแขนตรงกลางนี้เนี่ยก็มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ ที่เสียบ USB AUX ช่องเสียบไฟอะไรงี้มีมาให้ครบหมดนะฮะเอาง่ายๆเลยนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของตัวความสวยงามเนี่ยตัวโฉมนี้กินขาดนะครับทำไมคุณลูกค้าหลายท่านถึงออกตัวโฉมนี้ คุณลูกค้าท่านอื่นๆหรือว่าคุณผู้ชมท่านอื่นๆ ถึงได้ชอบตัวโฉมนี้นะครับ เราก็ได้เห็นกันไปที่เรียบร้อยแล้วแบบคร่าวๆนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้ เพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ส่วนของตัวรถคันนี้อย่างที่อ่านบอกนะฮะย้ำนะครับมันคือรถป้ายแดงครับ แต่ว่าราคาที่ร้านเราขายเนี่ยตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับ แต่ว่าราคาเท่าไหร่นั้น ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาครับ เพราะว่ามันเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ตรงนี้ราคายังไม่ confirm นะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อันก็ จะมารีวิวแบบคร่าวๆประมาณนี้นะฮะและในส่วนตัวเครื่องอะไรต่างๆแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ 3.0 ตัว M นะฮะ V-Cross นะครับ4ประตูตัวสูงนะฮะท็อปสุดแล้วนะครับอันนี้คือท็อปสุดแล้วไม่มีอะไรท็อปไปมากกว่านี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกับตัวเครื่อง 3,000 พลิกโลกคันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอันมาทำรีวิวแบบเต็มแล้วก็ละเอียดละเอียดให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกทีหนึงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ